ขี้โวยวายเหมือนกันนะ ฮอนด้า เก่งมากลูก โอ้ โต้ ไม่ได้เรียกมึงถุงเงิน ลงเลย นั่งลง ลงมา มาลงมา หวัดดีดีกว่า เออ เก่งมากลูก หนูว่าหวัดดีได้ ไอ้ตัวอื่นยังกระโดดใส่ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห หวัดดีนะลูก หวัดดีก่อน โอ้ ฮอนด้า ฮอนด้า เดี๋ยว แขนนี่มีแต่รอยฟันหมาแล้วเนี่ย ฟันหมาน้อยนี่คมจริงๆ หิวข้าวแล้วสิท่า